เห็นไหม เคยวาสนาเหมือนกูแล้วได้อุบาทว์นี่ทำผัว ไอ้เจ็ดมัน
ต้องการตัว
ไม่ค่ะ ผัวกูมันดี ดีเหมือนเปรตเลยนี่ มึงดีทุกอย่างนี่อุบาทว์เออ ไอ้ห่า เหมือนมึงหาไม่ได้แล้ว ชาตินี้กูอวดผัวไอ้เปรตเออ หาไม่ได้แล้ว นี่ดีทุกอย่างนี่ เย็ดแม่ม
ไม่ดีว่า
เออ หาไม่ได้แล้ว พวกมึงบอกว่าดี มึงประเสริฐนี่เปรต เย็ดแม่ดีอุบาทว์ไปเลย ดีอะจอกนี่เปรตเออ ดีนี่ ดีทุกอย่างนี่เปรต นะ มึงไม่มีข้อเสียตรงไหนเลย กูบุญวาสนาแล้ว แต่มึงทำผัวนะไอ้เปรตนะ เออ วาสนากูแหละ แต่ได้มึงทำผัว ไอ้บุญไม่เหลือแล้ว และกูชาตินี้มันเย็ด ไอ้ไม่รู้บอกว่าหรือว่าเซ็กโชว์มันดี ไอ้แต่เกณฑ์มันดี เกณฑ์ผัวมันดี แต่ได้กับมึงไอ้อุบาทว์เออ ไอ้จ๋าจะไม่ได้มึง ป่านนี้ไม่รู้อยู่พรือแหละเปรตนะ ไอ้วาสนากูเลย ไอ้เสือกบเออ แต่ได้มึงทำผัว ไอ้วาสนากูเลย ไอ้เสือกบ
ถ้าไม่ได้กู
เออ เออ ว่ามันดีเหลือแล้ว ดีไม่เหลือแล้ว กูได้มึงทำผัวนี่วาสนากูเลยไอ้เปรต ไอ้ดีอุบาทว์ไปเลย นี่ผัวกูดีครบ ดีเหมือนเปรตเลย นี่มึงว่า ไอ้ดีอุบาทว์นี่ แม่งดีครบนี่ นี่น่าจอกดีเสือกบ
ก้มไหม
ไอ้ เออ ว่าดีนี่ ดีทุกมุมเลย ผัวกูดีไปแม็ด เย็ดแม่มเย็ด ไอ้อุบาทว์